ในวันนี้นะครับเพื่อนๆจะได้พบกับตัวละครมากมายนะครับที่เป็นตัวละคร fanmade จากซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งน้องๆเนี่ยได้ทำการส่งมาใน Discord BosChoo เต็มไปหมดเลยนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเอาตัวละครต่างๆที่เป็นตัวละคร fanmade ของเพื่อนๆเนี่ยเอามาโชว์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมช่อง BosChoo ได้ชมกันนะครับเราจะมาดูตัวละครทั้งสี่ตัวนะครับว่ามีตัวละครอะไรบ้างและเพื่อนๆนั้นชอบตัวละครไหนมากที่สุดย้ำกติกากันอีกหนึ่งครั้งนะครับกติกาก็คือเพียงเพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้ามาที่ Discord BosChoo นะครับแล้วก็ทักหา BosChoo ได้เลยนะครับส่งข้อมูลตัวละคร fanmade ที่ตัวเองเนี่ยออกแบบหรือว่าใช้จินตนาการของตัวเองนะครับดีไซน์มาว่าเฮ้ยตัวละครนี้จะต้องเป็นอย่างไรนะครับอย่างตัวละครแรกของเราในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับเป็นตัวละครตัวร้ายนะครับฝ่าย Speakerman ด้วยก่อนจะเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง BosChoo เอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับ Skibidi Toilet แบบนี้นะครับแต่ละคอนเทนต์เนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมก็ค่อนข้างตั้งใจทำนะครับรวมถึงใน episode นี้เนี่ยหรือว่าในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยนะครับที่ส่งรูปแล้วก็ตัวละครที่ทุกคนออกแบบกันเอาไว้นะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตั้งใจมากๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าสนใจยังไงนะครับอย่าลืมเข้าไปใน Discord BosChoo นะครับฟังข่าวฟังนู่นฟังนี่นะครับมีแจ้งข่าวมีแจ้งเรื่องราวนะครับพูดคุยเกี่ยวกับ Skibidi Toilet ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไปตัวละครแรกนะครับเราจะมาเจอกันเลยดีกว่านะครับกับผลงานของน้องที่มีชื่อว่าน้องวุฒินะครับส่งมาเป็นตัวละครแรกฝ่าย Skibidi Toilet นะครับมีชื่อว่า Hacker Toilet โอ้โหให้ดูรูปกันก่อนเลยละกันนะครับนี่หน้าตาของ Hacker Toilet นะครับดูโดยรวมนะครับทั้งหน้าตาแล้วก็สีชักโครกที่เป็นสีดำๆเนี่ยคล้ายๆกับกริด Skibidi Toilet เหมือนกันนะครับและแน่นอนครับว่าถ้าสมมติว่าเป็นแฮกเกอร์แล้วเนี่ยก็ต้องเป็นสีเขียวนะครับเอาล่ะตัวละครของเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีชิ้นส่วนของหน้าจอเต็มไปหมดเลยนะครับหน้าตาเนี่ยจะโรคจิตโรคจิตหน่อยนะครับคล้ายๆกับกริด Skibidi Toilet นั่นแหละนะครับแล้วก็ข้างบนเหมือนจะมีอาวุธซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นจรวดหรือว่าเป็นมีดหรือว่าเป็นอะไรนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทักษะการวาดรูปเนี่ยก็สวยมากๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมีข้อมูลอะไรถูกเขียนเอาไว้ให้เราได้ชื่นชมบ้างนะครับอ๋ออย่างแรกเลยนะครับ power แล้วก็ speed นะครับเขามีการบอกว่า power เนี่ยอยู่ในระดับห้านะครับไม่รู้ว่าเต็มเท่าไหร่นะแต่ว่า speed เนี่ยอยู่ในระดับเอ่อแปดนะครับโอ้โห power ก็สูง speed ก็สูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาเนี่ยเขียนเอาไว้ว่ายังไงบ้างนะครับอ่ะอย่างที่เราบอกนะครับกติกาก็คืออย่าลืมเขียนข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวละครมาด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าตัวละครนี้เนี่ยทำอะไรได้นะครับอ่ะข้อดีอย่างแรกเลยก็คือตัวเล็กแล้วก็เร็วมากๆนะครับแต่ว่าช้ากว่ากริด Skibidi Toilet อ่าโอเคก็เป็นตัวสายแฮกใช่ไหมผมก็คิดว่าน่าจะน่าจะต้องตัวเล็กนะครับแล้วก็มีพละกำลังน้อยนะครับสู้ใครไม่ค่อยได้หรอกนะครับแต่ว่าเป็นตัวแบบเร็วๆนะครับประมาณนี้สามารถหลบหลีกแล้วก็ตัวเองเนี่ยพริ้วมากๆนะครับตัวเขาเนี่ยพยายามรักษาระยะห่างของตัวละครตัวเองกับศัตรูเป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ควรทำอยู่แล้วนะครับกับตัวละครที่มีความสามารถทางด้านแบบระยะไกลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ร่างกายเขาเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงด้วยถูกไหมเขาเนี่ยใช้ข้อมูลของศัตรูขนาด normal นะครับหรือว่าทุกตัวเลยที่เคยถูกควบคุมโดย Parasitic Skibidi Toilet นะครับเฮ้ยอันเนี้ยเจ๋งมากเลยนะครับก็คือเขาเนี่ยโยงโยงจินตนาการของตัวเองเข้ากับความเป็นจริงนะครับก็คือเวลาตัวละครฝ่าย Alliance ที่ถูกควบคุมโดย Skibidi Toilet เนี่ยมันก็ควรที่จะมีข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเข้ามาในฝ่ายของ Skibidi Toilet ด้วยนะครับเฮ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋งนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบในจุดนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเขาเนี่ยใช้ข้อมูลอันนี้นะครับเข้าไปแฮ็กศัตรูแล้วก็เข้าไปควบคุมนะครับน่าจะควบคุมคล้ายๆกับเอ่อ Parasitic Skibidi Toilet ประมาณนี้นะครับรวมถึง Titan Speakerman ด้วย แสดงว่าเขาเนี่ยมีข้อมูลของ Titan Speakerman แล้วใช่ไหมก็คือจะสามารถกลับไปควบคุมได้ อันนี้อันนี้ผมว่ามันมันโกงไปหน่อยนะ เพราะว่าโอ้โหกว่าที่เราจะได้ Titan Speakerman กลับมาเนี่ยหลายหลาย อี พี เหมือนกันนะครับเป็นสิบเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าจะกลับไปควบคุมแบบง่ายๆก็คือไอตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้าไปถึงตัวไงมันอาจจะแบบว่าแค่เข้าไปใกล้ๆนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่ากลับเข้าไปควบคุมแบบง่ายๆอย่างนั้นเลยเนี่ยน่าจะโกงไปหน่อยนะครับอ่ะแต่เราอ่านไปก่อนละกันนะครับเผื่อเขาจะมีข้อเสียอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเขาสามารถควบคุม Skibidi Toilet ที่มีลำดับขั้นน้อยกว่าตัวเองได้ด้วยนะครับเอามาปกป้องตัวเองอ่าอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับก็คือเหมือนจะเป็นแบบพวกอาร์เหมือนจีแมนนะครับที่ใช้ลูกน้องนะครับเพื่อที่จะมาปกป้องตัวเองหรือว่าช่วยสู้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ปกตินะครับไม่ไม่ได้โกงอะไรมากมายนะครับสามารถควบคุมได้ทุกตัวที่อยู่ในระยะโอ้โหเอาง่ายๆก็คือเขาเนี่ยจะสามารถควบคุมศัตรูที่เคยมีข้อมูลนะครับซึ่งวิธีการจะดูว่ามันมีข้อมูลหรือไม่มีข้อมูลเนี่ยก็คือตัวละครนั้นจะต้องถูก Parasitic Skibidi Toilet เนี่ยควบคุมเอาไว้แล้วนะครับหรือว่าเคยถูกควบคุมเอาไว้ก่อนอย่างเช่น Speaker Man Large Speaker Man อะไรแบบนี้นะครับพวกตัว normal แล้วก็ Large เนี่ยส่วนใหญ่จะโดนไปหมดแล้วนะครับยกเว้น ที วี Man นะยังไม่โดนนะครับอย่างสุดท้ายก็คือเขาเนี่ยมีเข็มสองอันเป็นอาวุธระยะประชิดนะครับอ๋อไอเข็มที่อยู่ข้างบนสองอันนี้ก็คืออันนี้คือเข็มใช่ไหมตอนแรกผมนึกว่าอาจจะเป็นแบบจรวดนะครับหรือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับการเอาไปแทงแทงศัตรูเฉยๆอะไรแบบนี้นะครับเป็นเข็มเหรอโอเคเอาไว้ฝากไวรัสโอ้โหจริงปะเนี่ยแต่เข็มนี้โจมตีช้านะครับแล้วต้องค่อยๆสอดเข้าไปในจุดที่ถูกต้องด้วยการฝากไวรัสเนี่ยเหมือนกับการฝากชีวิตที่สองเอาไว้ในศัตรูถ้าสมมติว่ามันตายมันจะสามารถเกิดใหม่ในร่างศัตรูได้นะครับซึ่งเหมือนจะมีแค่สองอันที่จำกัดเท่านั้นนะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราไปฝากไว้กับตัวละครตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับแต่ไอ้สองตัวเนี้ยตายไปก่อนนะครับก็น่าจะใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับไอ้อุปกรณ์ชิ้นนี้อันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมน้องวุฒิ <laughs> ดูโดยรวมเนี่ยข้อดีดีมากเลยนะครับอาจจะโหดไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดูข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียก็คือมีแว่นมีหูฟังนะครับแต่ว่ากากแล้วก็อ่อนแอมากๆนะครับโดนทำลายง่ายมากนะครับโดนอะไรก็พังเหมือนใช้ได้ครั้งเดียวนะครับอ่าโอเคเข้าใจได้อยู่นะครับสมมุติว่าแว่นเนี่ยก็อาจจะโดนคลื่นเสียงทีเดียวนะครับแล้วก็แตกได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่โดนคลื่นเสียงโดนแค่แสงของทีวีแมนก็อาจจะยังรอดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับหูฟังก็อาจจะเอ้ยหลุดง่ายไปนิดนึงอะไรแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละข้อเสียต่อไปก็คือตัวละครนี้มีพื้นที่การควบคุมนะครับถ้าสมมุติว่าอยู่ไกลเกินไปเนี่ยก็จะหลุดจากการควบคุมมีแสงสีเขียวชัดเจนว่าตรงไหนถูกควบคุมอยู่นะครับอ๋อแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ด้วยนะครับซึ่งรูปเนี่ยก็จะเป็นระยะการควบคุมนะครับโอ้โหห้าร้อยเมตรนี่ก็ไกลพอสมควรนะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าประมาณแบบ สิบยี่สิบ เมตรนี่ก็โกงแล้วนะครับห้าร้อยเมตรนี่ครึ่งกิโลนะ ตอนแรกเนี่ยน้องเขาบอกว่าเออถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้มากเนี่ยจะควบคุมได้ง่ายนะครับถ้าสมมติว่าอยู่ไกลจะควบคุมได้ยากนะแต่ผมคิดว่ามันจะวุ่นวายไปหน่อยนะครับอาจจะทำให้ซีรีส์เนี่ยโอ้โหต้องคิดหนักเลยว่าจะทำออกมายังไงนะครับเอาเป็นว่าถ้าอยู่ในระยะเนี่ยก็คือควบคุมได้ถ้าหลุดออกไปก็คือควบคุมไม่ได้นั่นเองอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่านี่ก็คือข้อเสียนะครับก็คือถ้าสมมติว่าไกลเกินไปก็คือหลุดนะครับข้อเสียต่อไปก็คือถึงจะควบคุมตัวเก่งๆได้นะครับแต่ตัวเก่งๆเนี่ยก็รักษาระยะห่างได้เช่นเดียวกันนะครับน้องเขายกตัวอย่างมาอย่างเช่นอ่าทีวีแมนนะครับเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันจะมีแสงสีเขียวที่อุ้ยเห็นชัดเจนมากนะครับถ้าสมมติว่าทีวีแมนเห็นมันกำลังเข้ามานะครับเขาก็อาจจะวาร์ปหนีไปก่อนได้นะครับรวมถึงคิริโตะนะครับหรือว่าตัวละครอื่นๆนะครับถ้าสมมติว่ารู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับก็สามารถหาทางหลบอะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่เป็นข้อเสียก็คือสักวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะถูกเขียนโปรแกรมมาเพื่อป้องกันได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าการโจมตีของมันเนี่ยเป็นการโจมตีประเภทที่เป็นแบบว่าเอ้ยไวรัสนะครับไม่ใช่การโจมตีด้วยแสงเหมือนทีวีแมนอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าน้องเขาสรุปมาว่าตัวละครตัวนี้นะครับใช้สมองมากกว่ากำลังอ่ะถูกนะครับตัวละครตัวนี้พยายามเลี่ยงการโจมตีไม่ให้ใครเข้ามาใกล้โดยเด็ดขาดนะครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวที่อ่อนแอมากๆนะครับอาจจะแข็งแกร่งในเรื่องของพลังการโจมตีระยะไกลนะครับหรือการควบคุมดังนั้นนะครับถ้าสมมติว่ามีใครเข้ามาใกล้เนี่ยก็เป็นการเสี่ยงมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยอ่อนแอมากนะครับโดนต่อยโดนกระทืบก็ตายแล้วโอเคอันนี้เข้าใจได้นะครับคราวนี้เขามีตัวอย่างมาด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการเสนองานที่ดีมากๆนะครับเขามีตัวอย่างเหตุการณ์มาให้ด้วยนะครับก็คือตัวละครตัวนี้นะครับเจอกับ Titan Cameraman แล้วใช้ความเร็วหลบอย่างเดียวเลยนะครับก็คือคล้ายๆกับเอ่อ Astro Acceler นะครับตัวละครที่ปรากฏอยู่ใน episode ที่ ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบสาม นะจำไม่ได้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็บินหลบ Titan Cameraman อย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ยิงสู้นะครับแล้วก็เขาสามารถใช้ตัวละครที่ควบคุมมาเนี่ยเอามาป้องกันความเสียหายให้กับตัวเองได้นะครับสมมุติว่ามีใครจะโจมตีเขาด้วยปืนพลาสมานะครับเขาก็อาจจะเอาตัวละครที่เขาควบคุมมาได้เนี่ยมาป้องกันที่ด้านหน้าก็ได้นะครับถือว่าโกงมากเลยนะแล้วก็สามารถเอามาใช้เพื่อตายแทนนะครับหรือว่าเอามาสู้แทนก็ได้ด้วยนะครับสามารถพึ่งพา กำลังของตัวละครที่มีกำลังมากกว่านะครับอาจจะเป็นไททันเออไม่ใช่ไททัน Large Cameraman นะครับเขาก็อาจจะเอ้ยเอา Large Cameraman มาช่วยสู้หน่อยแบบนั้นก็ได้นะครับต่อไปก็คือสามารถควบคุมทีวีแมนมาเพื่อช่วยให้มันวาร์ปหนีได้อ่าอันนี้เป็นเป็นการยกตัวอย่างที่ดีมากนะครับถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสได้ควบคุมทีวีแมนนะครับทีวีแมนอยู่ในระยะของมันเนี่ยแล้วมันก็ควบคุมทีวีแมนได้ปุ๊บนะครับมันสามารถเอาทีวีแมนเนี่ยช่วยให้มันวาร์ปหนีได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับต่อไปก็คือสามารถบังคับให้ตัวละครที่ถูกควบคุมเนี่ยปลิดชีพตัวเองได้ด้วยนะครับโอ้โหอันนี้โหดร้ายมากนะครับอย่างสุดท้ายก็คือมันเนี่ยเกลียดคนที่ทำร้าย G-Man มากๆนะครับ G-Man Skibidi Toilet อะนะถ้าสมมติว่า G-Man เนี่ยกำลังสู้อยู่นะครับมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยติด stun นะครับทำให้ G-Man นั้นโจมตีได้ง่ายขึ้นโอ้โหแสดงว่ามีความสามารถในการทำให้ติด stun ด้วยนะครับอ่ะหมดแล้วนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็รูปภาพทั้งหมดที่น้องส่งมาให้นะครับโดยรวมนะครับอันนี้ผมวิเคราะห์ต่อจากน้องนิดนึงนะครับผมคิดว่า power ระดับห้าแล้วก็ speed ระดับแปดเนี่ย speed เนี่ยโอเคอยู่นะครับผมคิดว่า speed เนี่ยถ้าสมมติว่าเต็มสิบอาจจะให้สักแปด เก้าสิบอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับแต่สำหรับ power เนี่ยผมคิดว่าอาจจะอยู่ในระดับหนึ่งเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันควรที่จะบอบบางมากๆด้วย skill ของมันนะที่มันโหดขนาดนี้นะครับไม่ควรที่จะมี power เอาไว้ใช้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะโหดเกินไปนะครับก็คือความสามารถในการบังคับให้ศัตรูนั้นปลิดชีพตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับมันก็ทำได้นะครับแล้วก็ไม่โกงเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติควบคุมมาได้นะครับตัวละครอย่างตัวแฮกเกอร์ตัวนี้เนี่ยควรที่จะเอามาใช้ประโยชน์มากกว่าควบคุมให้ปลิดชีพตัวเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าโกงเกินไปหรือเปล่านะครับก็คือความสามารถในการกลับไปควบคุม Titan Speakerman โดยที่ Titan Speakerman เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะโกงไปนิดนึงนะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่าการควบคุมโดยใช้ข้อมูลเก่าๆเนี่ยมันทำให้ตัวละครนี้ควบคุม Titan Speakerman ได้เนี่ยมันโกงเกินไปเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไวรัสเนี่ยถูกส่งผ่าน Wi-Fi หรือว่าอะไรก็ตามนะครับในระยะที่ใกล้มากๆถ้าอยากจะควบคุมไททันเนี่ยก็ต้องเข้าไปใกล้ๆไททันด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่าเออเราควบคุมไปได้ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับอาจจะควบคุม Titan Cameraman Titan Speakerman Titan ที วี แมนเนี่ยอาจจะควบคุมไปหมดเลยก็ได้นะครับควบคุมได้หมดเพียงแค่จะต้องเข้าไปใกล้ๆพวกไททันนี้มากๆแค่นั้นเองนะครับจะทำให้มันเนี่ยจะต้องรักษาระยะห่างนะครับสรุปก็คืออาจจะควบคุมได้แต่ไม่ควรเข้าไปควบคุมเพราะมันเนี่ยก็จะเสี่ยงกับตัวเองเช่นเดียวกันนะครับและนี่คือตัวละคร fanmade ตัวแรกนะครับจากน้องวุฒินะครับโอ้โหผมคิดว่าทักษะการวาดรูปของน้องวุฒิเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ไอเดียต่างๆของน้องวุฒิเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับ Hacker Toilet นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับชื่นชอบ Hacker Toilet มากแค่ไหนนะครับลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวถัดไปนะครับว่าตัวละครนี้จะเจ๋งสู้กับตัวละครอย่าง Hacker Skibidi Toilet ได้หรือเปล่านะครับตัวละครตัวถัดไปนะครับมีชื่อว่าโอ Analog Clockman โอ้โห คืออะไรครับ ไม่เข้าใจเลย Old Analog Clockman นะครับ แต่ดูรูปร่างแล้วเนี่ย เหมือนกับเป็นมนุษย์นาฬิกานะครับ แปลตรงๆก็คือนาฬิกาอนาล็อกเก่านั่นเองนะครับ แต่ผมเนี่ยมองแล้วผมจะชอบเรียกมันว่านาฬิกากุ๊กกูนะครับ ก็คือมันจะมีนกเนี่ยออกมากุ๊กกูที่ข้างหน้านะครับ ทุกหนึ่งชั่วโมงอ่ะประมาณนี้นะครับ ออกแบบโดยน้องเดวิดนะครับหรือว่าเดวิสนะครับอันนี้อันนี้น้องเขาบอกว่าเขาวาดมานะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจมาจากตัว fanmade ที่เคยอยู่ใน TikTok มาอยู่แล้วนะครับเขามา cap แล้วก็เอามาเขียนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอแค่ว่าเราเนี่ยวาดนะครับแล้วก็ต่อยอดไอเดียต่างๆออกมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวละครนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยเขาเขียนไว้ที่มุมขวาบนว่า terrible but funny guy ห้าห้าห้านะครับฟันแหลมเชียว terrible but funny guy นะครับก็คือหน้าตาเขาเนี่ยน่ากลัวน่าสยองมากเลยนะครับแต่เป็นคนตลกนะครับใส่ชุดทหารในยุค World War ทู นะครับหรือว่าชุดทหารในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเฮ้ยอันนี้เจ๋งอยู่นะครับมีหัวเป็นนาฬิกาเก่านะครับหรือว่านาฬิกากุ๊กกูนั่นเองแล้วก็มือนะครับมือของเขาเนี่ยเหนียวสามารถใช้เพื่อปีนได้ด้วยนะครับโอเคอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆจากการวาดอย่างเดียวนะครับดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะงงๆเรื่องของทักษะนิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่าให้ผมเดานะครับเป็นตัวนาฬิกาแล้วเนี่ยอาจจะเล่นเกี่ยวกับเวลาอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นตัวที่วิ่งไวนะครับก็คืออาจจะไม่ได้ไวหรอกแต่ทำให้คนอื่นช้าลงอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูซิว่าน้องเดวิสเนี่ยให้ข้อมูลอะไรเรามาอีกบ้างนะครับความสามารถของ Old Analog Clockman มีความสามารถคล้ายๆกับ Clockman นะครับก็คือตัว Clockman เนี่ยเป็นตัวละคร fan art ที่ถูกสร้างเอาไว้อยู่แล้วนะครับใน TikTok นะครับซึ่ง Clockman นะครับจะมีลำแสงสีเขียว สามารถหยุดเวลาศัตรูได้ชั่วคราวนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าผมหรือว่าพี่เนี่ยไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับตัวละคร fan art สักเท่าไหร่นะครับหรือว่า fanmade หรือว่าเวอร์ชัน fanmade อะไรเงี้ยเราจะไม่ดูเลยนะครับเพราะว่าเออจริงๆแล้วไม่มีเวลาดูนะครับแล้วก็เสียเวลาขี้เกียจตามอะไรประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับสำหรับ Old Analog Clockman แล้วเนี่ยเขามีลำแสงสีเหลืองแทนอ๋อโอเคถ้าสมมติว่า Clockman ธรรมดานะครับหรือว่าเป็นพวกแบบนาฬิกาดิจิตอลอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเป็นแสงสีเขียวนะครับแต่ว่า Old Analog Clockman เนี่ยเป็นตัวละครที่มีลำแสงสีเหลืองแทนเฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะซึ่งความสามารถนะครับจะคล้ายๆกับแสงสีเขียวแต่แสงสีเขียวเนี่ยจะดีกว่าเพราะว่าสามารถหยุดเวลาได้เลยนะครับแบบชั่วคราวแต่ภาวะแสงสีเหลืองนะครับสามารถทำได้เพียง slow ศัตรูเท่านั้นอ่าโอเคก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยเชื่องช้าลงนะครับต่างกับแสงสีเขียวความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำนายอนาคตได้ล่วงหน้าด้วยนะครับแต่ว่าเป็นอนาคตที่ไม่ไกลมากนะครับอ่าโอเคทางนั้นได้อยู่นะครับทำนายอนาคตที่ไม่ไกลมากนะครับแค่ใกล้ๆเหมือนกับเนตรวงแหวนอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ป่ะเพราะแบบว่าเฮ้ยศัตรูจะโจมตีมาทางนี้ฉันก็หลบมาก่อนปุ๊บอย่างเงี้ยเฮ้ยได้อยู่นะแบบนี้เขาเนี่ยมีอาวุธปืนนะครับลักษณะเหมือนปืนสมัยสงครามโลกยิงในระยะไกลได้ด้วยโอ้โห หยุดเวลาแล้วยังจะยิงได้อีกเหรอมีถังด้านหลังนะครับสามารถใช้พ่นไฟหรือว่าระเบิดตัวเองแถมยังไม่ตายด้วยเพราะว่าพี่แกเนี่ยเท่มาก <laughs> เขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆนะเพราะว่าพี่แกเนี่ยเท่โอเคก็ก็ต้องก็ต้องให้เขาไปนะครับจินตนาการสำคัญอยู่แล้วนะครับเรานับถือจินตนาการทุกคนนะครับเอาล่ะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะครับในระยะใกล้สามารถต่อสู้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าจะโหดหน่อยยังโหดอีกเหรอยังมีโหดกว่านี้อีกเหรอสามารถใช้มีดสู้เหมือนกับพวก Speakerman เอ่อไม่รู้ว่า Speakerman หรือ ทีวีแมนที่มันเปลี่ยนมือเป็นมีดได้หรือว่า Speakerman ที่เพิ่งจะใช้มีดเมื่อ อี พี ล่าสุดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะหมายถึง Speakerman แหละใน episode ล่าสุดนะครับแถมยังสามารถใช้ฟันอันแหลมคมกับศัตรูแล้วก็กลืนกินเข้าไปในห้วงมิติแห่งเวลาได้อีกด้วยโอ้โห โหดมากเลยนะคือตัวนี้เนี่ยโจมตีระยะใกล้กลางไกลได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวตอนวิเคราะห์เนี่ยเราเอาออกซะหน่อยดีกว่าไหมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราเอาอะไรออกดีนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อเสียกันก่อนละกันนะครับข้อเสียคือตัวละครอย่าง O Analog Clockman เนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่าเขาสามารถทำนายอนาคตได้ก็จริงนะครับแต่อนาคตที่เขาทายเนี่ยอาจจะไม่เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือไม่เป็นจริงเลยอ่ะแล้วสรุปว่ามันมันเชื่อได้แค่ไหนวะเนี่ยลำแสงที่ทำให้ศัตรูเชื่องช้านะครับก็อาจส่งผลกับพวกของตัวเองด้วยนะครับอุ๊ยอันนี้ต้องหาวิธีแก้เลยนะอาจจะมีวิธีแก้เหมือนกับ ทีวีแมนหรือว่า Speakerman หรือเปล่าซึ่งยากมากเพราะว่าเล่นกับเวลาไม่เหมือนกับ ทีวีแมนที่มีแว่นกันแสงอ่ะแสดงว่าอาจจะเป็นข้อเสียจริงๆนะครับก็คือทำให้เพื่อนเนี่ยยังไงก็ต้องโดนไปด้วยนะครับดังนั้นผมคิดว่าตัวละครนี้เนี่ยโหดนะครับแต่ว่าจะโกงเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับเอางี้เดี๋ยวผมจะลองใช้จินตนาการของผมเองเนี่ยพัฒนาตัวละครนี้เพิ่มขึ้นนิดนึงละกันนะครับการโจมตีเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องมีการโจมตีระยะไกลหรือว่ากลางเลยนะครับตัวละครนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าหยุดเวลาหรือว่า slow ได้เนี่ยอาจจะใช้การโจมตีใกล้เพียงอย่างเดียวนะครับโดยการโจมตีนี้เนี่ยก็คือการกัดที่โหดมากๆนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยอาจจะมาจากยุคสงครามโลกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องเจออะไรที่ร้ายแรงรุนแรงหรือโหดๆมานะครับดังนั้นการกัดแบบโหดๆการกัดกระชากฉีกกระชากเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับเขานะครับและตัวละครนี้เนี่ยมีทักษะพิเศษก็คือทุกครั้งที่เขาอ้าปากนะครับจะมีนาฬิกากุ๊กกูออกมาเลยครับหรือว่าจะมีแบบว่ามีไอ้นกกุ๊กกูอ่ะเออลองไปดูในนาฬิกาแบบเก่าๆเลยครับจะมีนกกุ๊กกูออกมานั่นน่ะจะเป็นเสียงของตัวละครเขาจริงๆนะครับก็คือทุกครั้งที่เขาใช้ skill จะมีเสียงกุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกูเอ้ยได้ปะอย่างนี้ได้ไหมนะครับทำให้เวลาช้าลงนะครับแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยช้าลงเลยนะครับยกเว้นตัวละครตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับแล้วมันเนี่ยก็เข้าไปอยู่ใกล้ๆกับศัตรูนะครับแต่แต่ต้องอย่าลืมนะว่าตัวละครนี้เนี่ยจะต้องอ้าปากอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้นกกุ๊กกูมันออกมาข้างนอกนะครับ แล้วมันก็ไปอยู่ใกล้ๆศัตรูนะครับแล้วก็เตรียมกัด ซึ่งตอนที่เขากำลังจะกัดหรืองับเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเอาปากลงใช่ไหมครับในระหว่างนั้นเนี่ยความเร็วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับทำให้ศัตรูยังพอมีโอกาสบ้างที่จะรอดออกมาได้นะครับไม่ใช่ว่าแบบ slow motion ตลอดเวลาเลยอันนั้นก็น่าจะโกงไปนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วมือเหนียวๆของเขาเนี่ยก็อาจจะเอาไว้สำหรับหยิบจับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คืออาจจะเอาไว้ปีนตึก เพื่อที่จะทำให้มันเนี่ยสามารถขึ้นไปยังตำแหน่งต่างๆ ที่ศัตรูบางตัวเนี่ยอยู่ได้นะครับตำแหน่งพวกนั้นอาจจะเป็นที่สูงๆหรือว่าตัวที่บินอยู่นะครับทำให้มันเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนตึกได้ก่อนแล้วค่อยกระโดดมาเกาะไอ้ศัตรูตัวนั้นอีกทีหนึ่งก็เป็นได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเอาไว้สำหรับเกาะพวก Skibidi Toilet ขนาดตัวใหญ่ๆนะครับก็สามารถแบบเอ้ยไต่ขึ้นไปเพื่อที่จะงับคองับแขนงับขาอะไรของมันก็ได้นะครับจุดอ่อนของตัวละครนี้นะครับผมก็เตรียมไว้เหมือนกันก็คือตัวละครนี้เนี่ยอย่างที่เขาบอกว่าเป็นคนที่ตลกนะครับดังนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ติดตลกมากเกินไปคาดเดายากนะครับใช้งานบางทีก็ไม่ค่อยได้นะครับใช้งานร่วมกับเพื่อนๆนะครับทำงานร่วมกับเพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้เช่นเดียวกันนะครับบางทีอาจจะไม่ทำตามคำสั่งเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นอันตรายกับพวกเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดได้นะครับก็คือตัวละครนี้ควรที่จะมีตัวเดียวนะครับเป็นตัวพิเศษตัวเดียวนะครับไม่ต้องมีแบบว่าโอ้โหเป็นทั้งกองทัพสี่ห้าตัวมาไล่กัดคนอื่นเนี้ยโอ้อันนี้น่าจะไม่ไหวนะครับเอาเป็นแบบว่ามาช่วยแบบตามอารมณ์ของเขาแล้วกันนะครับวันนี้อยากมาช่วยนะครับเห็นว่าควบพวก cameraman กำลังโดนง่ำแล้วนะครับเขาก็มาช่วยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับเอาเลยครับเพื่อนๆชอบ O Analog Clockman แบบไหนมากกว่ากันนะครับชอบแบบแรกหรือแบบสองหรือจริงๆแล้วแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่จินตนาการของเราเลยนะครับอย่างที่บอกว่าช่องของเราเนี่ยสนับสนุนให้เพื่อนๆใช้จินตนาการนะครับดังนั้นก่อนอื่นเลยต้องบอกเพื่อนๆอีกนิดนึงละกันนะครับก็คือทุกๆตัวละครที่เพื่อนๆเขาวาดมาเนี่ยบางทีบางคนอาจจะวาดไม่สวยมากนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีความสามารถในการวาดแต่เขามีไอเดียที่ดีนะครับเพื่อนๆก็อย่าไปว่าหรือว่าอย่าไปติติงเรื่องทักษะในการวาดของเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับรวมถึงถ้าสมมติว่าเขาวาดสวยก็จริงหรือว่าวาดไม่สวยนะครับแล้วไอเดียของเขาไม่ดีเนี่ยก็แนะนำเพื่อนๆได้นะครับสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ว่าเฮ้ยจริงๆแบบนี้โหดไปนะอาจจะต้องลดลงมาหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็พิมพ์บอกได้นะครับแต่อย่าไปว่าว่าเฮ้ยอันนี้มั่วและอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องนะครับไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆเราแบบว่ารักกันแล้วก็คอยสนับสนุนจินตนาการของเพื่อนๆนะครับรวมถึงสนับสนุนจินตนาการของตัวเองเยอะๆเข้าไว้นะครับโอเคแล้วนี่ก็คือ O Analog Clockman นะครับตัวละคร fanmade ตัวที่สองที่ถูกส่งมาใน Discord BosChoo นะครับและในตอนนี้นะครับเราก็มาถึงตัวละครตัวที่สามแล้วนะครับตอนแรกผมอาจจะบอกไว้ว่าสี่หรือเปล่าจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาแค่สามตัวก็พอนะเพราะผมรู้สึกว่าสามตัวก็เยอะแล้วนะครับเราจะได้มีหลายๆ อี พี ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้มาเฮ้ยมาแบบว่าติดตามซีรีส์นี้กันเยอะๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวต่อไปกันดีกว่านะครับว่าถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบมากแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์บอกให้เพื่อนที่ออกแบบตัวละครนี้รู้ได้นะครับเอาล่ะสำหรับตัวต่อไปนะครับเขาให้ชื่อว่าอัปเกรด ที วีแมน ไม่ใช่อัปเกรด Titan ที วี แมน นะอัปเกรด ที วี แมน เฉยๆก็คือเป็น ที วี แมน ขนาด normal นะครับที่ถูกอัปเกรดโอ้โห น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าอัปเกรด ที วีแมนตัวนี้นะครับจะมีความสามารถมากแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เจ้าของผลงานก่อนนะครับ เจ้าของผลงานเนี่ยชื่อว่าน้องนาวีนะครับ มีชื่อใน Discord ว่านาวีคุง ถ้าสมมติว่าเจอในช่อง BosChoo นะครับ ก็สามารถทักไปคุยกับน้องนาวีได้นะครับ น้องนาวีนี่ก็ออกแบบตัวละครมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ อาจจะมีครั้งต่อไปก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ มาดูรูปร่างกันก่อนนะครับ อ่ะนี่คือรูปร่างของอัปเกรด ที วีแมน นะครับ อ่า โอเค นี่สวยงามไหม มีการเขียนบอกหมดเลยนะครับ ว่าอันนี้คืออะไร เอาไว้ทำอะไรนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตัวละครนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้วยชื่อของเขานะครับ แสดงว่าเขาจะต้องเป็น ที วีแมน ที่เก่งขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ถือเป็นการอัปเกรดตัวละครขนาด normal ครั้งแรกเลยหรือเปล่า ตัวละครขนาด normal นี่เคยมีการอัปเกรดมาบ้างหรือยัง ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อาจจะมีอัปเกรดอาวุธให้ตัวละครแบบพวก cameraman อะไรอย่างงี้ปะไม่รู้เหมือนกันนะครับ หน้าจอของเขานะครับเหมือน ที วีแมนทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรนะครับ แขนที่ด้านขวานะครับมีปืนด้วย คล้ายๆกับปืนของ Titan Speaker Man เลยนะครับ เออ อันนี้คล้ายจริงนะครับ ก็น่าจะเอาไว้ใช้ยิง Skibidi Toilet ทั่วไปนะครับผมด้านหลังมี jetpack ด้วยนะครับ ซึ่งแสดงว่าตัวละครนี้เนี่ยสามารถบินได้ด้วยนะครับ โอ้โห เอาแล้วบินได้มีปืนมีทีวีโอเค สามอย่างนี้ก็โหดแล้วนะ มีอะไรอีกไหมที่คอนะครับมีอุปกรณ์ในการป้องกัน Parasitic Skibidi Toilet ด้วย โอ้โห อันนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ แล้วก็ควรที่จะอยู่ในตัวละคร The Alliance ทุกตัวนะครับ จริงๆ แค่เอาอะไรมาครอบตรงหัวเนี่ยก็จบแล้ว แต่ว่าไม่ทำไง เออทำไมล่ะ <laughs> อารมณ์ขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะ ต่อไปละกัน ต่อไปละกัน ในมือคืออะไรเนี่ย ในมือเหมือนจะเป็นผ้าคลุมนะครับ เขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันรอบๆตัวนะครับ อาจจะเป็นผ้าคลุมวิเศษอะไรประมาณนี้นะครับแบบว่า เอ้ย ปัดชึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอ่อของชิ้นนั้นเนี่ยก็จะกระเด็นหายไปอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ มีแรงบันดาลใจมาจากหนังหรือว่าการ์ตูนเรื่องอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ เพราะไม่ค่อยดูการ์ตูน เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครรู้ก็ลองบอกดูได้นะครับ แล้วก็ที่ตรงหน้าอกนะครับ มีที่ยิงพลาสมาด้วยนะครับ ใช้เผาศัตรู โอเค อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ความอึดเทียบเท่ากับไททัน โอ้โห ความอึดเป็นยังไงเทียบเท่ากับไททันน่ะ คือแข็งแกร่งหรือว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะแบบว่าเกราะหรือเปล่าใช่ไหม น่าจะหมายถึงเกราะนะครับ ความเร็วก็ปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่บิน โอเค ก็ถ้าสมมุติว่าไม่ปกติเนี่ยก็แปลกแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่ายิ่งเร็วด้วยถึกด้วยเนี่ย อันนี้โกงแล้ว ความโหดนะครับ เท่ากับพี่สองดาบ สองดาบนี้น่าจะเป็นพี่คิริโตะหรือเปล่าใช่ไหม แต่ว่าอึดกว่านะครับ เขาบอกว่าภายในเสื้อนี่มีเกราะหนาด้วยนะครับ สามารถแยกชิ้นส่วนตัวเองแบบบาร์กี้ในวันพีชได้ด้วย โอ้โห แยกชิ้นส่วนไปทำไม อันนี้ อันนี้น้อง น้องนาวีเนี่ยอาจจะต้องเขียนเพิ่มว่าเขาสามารถแยกชิ้นส่วนไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะอยู่ดีๆเนี่ยจะแยกชิ้นส่วนเฉยๆก็ไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ตัวละครนี้นะครับโจมตีไว มีปืนแล้วยังโจมตีไวอีก อันนี้ อันนี้โหดมากเลยนะ สู้กับตัวระดับ large หลายๆตัวได้สบายเลย โอ้โห เป็นตัว normal ที่สู้กับ large Skibidi Toilet ได้แบบสบายๆด้วยนะ พี่คิริโตะยังปาดเหงื่อเลยนะ ไอตัวนี้เอากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยมีแต่ข้อดีมากเลยนะครับ ข้อเสียไม่ค่อยมีเลยนะเอาจริงๆ คือไม่มีเลยมากกว่าเลยครับ ข้อเสียนี่ไม่มีเลยนะครับ และสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือการที่เขาเอาความสามารถที่หลากหลายของตัวละครที่หลากหลายนะครับ เอามารวมอยู่ในตัวละครตัวเดียวนะครับ อย่างเช่นปืนของ Speakerman ใช่ไหมแล้วก็แสงพลาสมานะครับนะครับ เอาความสามารถพวกนี้เนี่ยมารวมอยู่ในตัวละครตัวเดียวนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครระดับ normal ด้วยนะ และความสามารถส่วนใหญ่นะครับก็เป็นความสามารถที่เราเคยเห็นมาอยู่แล้วด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นการประยุกต์ใช้ซะมากกว่านะครับ ไม่ใช่การคิดค้นอะไรใหม่ๆนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เจ๋งตัวหนึ่งเลยนะครับ เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วที่น้องนาวีเนี่ยจะต้องฟังคอมเมนต์จากพี่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าการออกแบบตัวละครในหนังในซีรีส์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วทำให้หนังเรื่องนั้นเนี่ยสนุกขึ้นดูลุ้นนะครับ เราจะต้องทำให้ตัวละครนั้นมีจุดอ่อนบ้างนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันน่าตื่นเต้นนะครับ ดูโดยรวมเนี่ยตัวละครนี้ก็เท่แล้วนะครับ แต่จะต้องเพิ่มจุดอ่อนนิดนึง ไม่งั้นเนี่ยเอ้ยมาถึงยิงปุ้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 งอ้าวไม่ได้สู้เลยนะครับ ไม่มีตัวที่เก่งมาสู้กับมันเลยอาจก็อาจจะไม่ค่อยลุ้นสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มจุดอ่อนให้มันกันดีกว่านะครับ ซึ่งน้องนาวีเนี่ยคงยังไม่ได้คิดมานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะช่วยคิดแล้วกันโอเคไหมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะบอกว่าข้อดีของมันเนี่ยเยอะไปนิดนึงนะครับ ความสามารถของ ที วีแมนเนี่ยมันลดน้อยลงจนเกินไปจนที่แบบว่าไม่ไม่ต้องเป็น ที วีแมนก็ได้อะเป็นตัวละครอื่นก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเราควรที่จะลดความสามารถอื่นๆ ลงให้พลังทีวีของเขาเนี่ยยังเด่นอยู่บ้างนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะตัดความสามารถที่เราคิดว่าอาจจะโกงเกินไปหรือไม่จำเป็นออกไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ผมคิดว่า ที วีแมนที่มี jetpack เนี่ยมันจะพลิ้วจนเกินไปนะครับ แล้วก็ถามว่าจำเป็นไหมอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะเขามี warp นะครับ ให้เขามี warp ก็พอไม่ต้องบินได้ก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือเอาปืนออกก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยยังไงก็สามารถโจมตีไกลได้อยู่แล้วนะครับด้วยลำแสง ดังนั้นถ้าสมมติมีปืนด้วยเนี่ยจะโกงเกินไปอย่างแรกนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คืออาจจะเทอะทะไปหน่อยนะครับ ไม่เหมาะสมกับการเป็น ที วีแมนนะครับแล้วก็เน้นตัวละครนี้เนี่ยเน้นไปที่ความถึกเลย คืออาจจะเป็น ที วีแมนที่ใส่เกราะหนาๆนะครับเหมือนกับที่น้องนาวีเขียนเอาไว้นะครับให้เขาใส่เกราะหนาๆไปเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับให้ให้นึกภาพเหมือนในหนังไอรอนแมนนะครับที่ไอรอนแมนใส่ชุดตัวใหญ่ๆอ่ะแทนที่จะเป็นแบบว่าไอรอนแมนตัวเพียวๆเล็กๆอ่ะให้ใส่ตัวใหญ่ๆแทนนะครับมันก็จะดูเทอะทะหน่อยอาจจะช้าลงนิดนึงแต่ว่าแลกมาด้วยความถึก ซึ่งความโหดของเขาเนี่ยก็คือลำแสงอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเขาเดินช้าหน่อยแต่ว่าไม่มีใครโจมตีเขาได้เนี่ยก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับสำหรับอัปเกรด ที วีแมนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องนาวีนะครับแล้วก็ทั้ง สาม ตัวละครด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆ มากๆเลยนะครับที่ส่งไอเดียต่างๆนะครับรูปภาพต่างๆ ที่ตัวเองวาดนะครับหรือว่าเฮ้ยไปหามาจากไหนแล้วก็มาต่อยอดนิดนึงอันนี้ได้อยู่นะครับส่งมาให้พี่นะครับได้นำเสนอข้อมูลไปให้เพื่อนๆ หลายๆ คนได้รับรู้นะครับแล้วก็เราก็มาแชร์ข้อมูลต่างๆ กันนะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากที่จะส่งข้อมูลแบบนี้บ้างนะครับอยากที่จะออกแบบตัวละครในจินตนาการของตัวเองนะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับที่ Discord นะครับ BosChoo เพื่อนๆเนี่ยคลิกเข้าที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ทักหาพี่บอสได้เลยนะครับผมกติกาก็คือน้องๆจะต้องวาดรูปของตัวละครนี้นะครับออกมาเองนะครับอาจจะวาดในกระดาษก็ได้วาดในโปรแกรมอะไรก็ได้วาดใน iPad วาดในโทรศัพท์หรือว่าวาดในไหนก็ได้นะครับวาดออกมานะครับแล้วก็ส่งรูปมาแล้วก็อธิบายหน่อยว่าตัวละครนี้เนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างนะครับมีความแข็งแกร่งยังไงและมีจุดอ่อนหรือว่าข้อเสียยังไงบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะอย่าลืมตั้งชื่อด้วยนะว่าตัวละครนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับเอาตัวละครที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยไปดัดแปลงเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยคิดมาใหม่ๆเลยก็เจ๋งดีนะครับถ้าสนใจหรือว่าติดขัดตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ที่สามตัวนี้ก่อนนะครับเพราะสามตัวนี้ก็นานแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นสามตัวเหมือนกันนะครับจริงๆเนี่ยตัวละครมีประมาณเกือบสิบตัวแล้วนะครับที่น้องๆส่งมาดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันไปทีละสามตัวละกันนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเจ็บคอ <laughs> ส่วนใครที่ไม่มีเวลาวาดรูปนะครับไม่ได้อยากทัก Discord หรืออยากเข้ามา Discord แต่มีไอเดียอยากที่จะบอกเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับบอกเพื่อนๆให้รู้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับหรือว่าใครมีไอเดียที่อยากจะพัฒนาของเพื่อนๆที่เขาส่งมาสามตัวนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเขาได้ด้วยนะครับอยากให้เพิ่มตรงไหนอยากให้มีปืนอยากให้เอาปืนออกตรงนี้โกงไปตรงนี้อ่อนไปเพิ่มหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยครับก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆชอบตัวละครไหนมากที่สุดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆเพื่อนๆนะครับทั้งสามคนที่ออกแบบตัวละครนี้นะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับได้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับถ้างั้นตัวละคร fanmade ทั้งสามตัวนะครับรวมถึงผม BosChoo ด้วยจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ